สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
มีลิชชี่ด้วย
ชอบอยู่
สามร้อย
หรอ
ถามมาเขาชอบอยู่ยังชอบอยู่
รหัสคือพอพานสามสามสามนะครับพอ
ไม่เกิดอะไรถามว่าลง
ชอบหรือเปล่า
พานตองสาม มีตัวเดียวนะครับเหลือตัวเดียว
ไม่หมด
แบบนี้
พอพานสามสามสามนะ
หมดทุกอย่าง
พอพันสามสามสาม
พอพานสามสามสาม
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ
เหลือตัวเดียวนะคะ
พอพานสามสามสามหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
มอลลี่พี่พี่ขายดีกว่า
เอาเอาเลยครับ
ทักแชทก่อนนะคะ
อ่ะ มอลลี่สีมิ้นมีสามสามตัว
เนี่ยเห็นป่ะเขาบอกเอ็มไม่ติดแต่เขายังไม่ได้ทักแชท
ทักข้อความก่อนนะครับไม่งั้นมัน
อันนี้
เอฟ ไม่ติดนะ
ทุกคนที่ที่ เอฟ ไม่ติดอ่ะทุกคนต้องทักข้อความในแชทก่อนนะไม่งั้นน่ะพิมพ์รหัสไปมันก็จะไม่ดูดนะคะแล้วเราก็จะไม่ได้
ใช่ ตัวนี้นะครับสีมิ้นอกสี่สิบหก
อย่างคนนี้เห็นป่ะเขาบอกไม่ติดก็คือลองเช็คดูเขา
อืม
อกสี่หกนะตัวนี้มีน้อยมากมีแค่สามตัวเองมั้ง รหัสคือรอเอ้ยราคาสามร้อยห้าสิบนะครับรหัสคือรอลิงสองศูนย์แปดลอลิงสองศูนย์แปดนะครับตัวนี้
ลอลิงสองศูนย์แปดค่ะมีสี่ตัว
สามร้อยห้าสิบบาท
ยังเอาขึ้นไปแล้วเรือนหนึ่งแต่ยังไม่ได้เอาเรือนที่เหลือขึ้นเลยครับ
อ๋อ
ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทค่
ใช่เขาถามนาฬิกาพี่พีท
อ่าได้ได้ได้ครับ
ะ
ค่าส่งยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าทั้งเดือนครับ
ค่ะ
อืม
ลอลิงสองศูนย์แปดหมดแล้วค่ะ
อ่าสองศูนย์แปดหมด
เราสองศูนย์แปดหมดครับ
ใครทักใครที่ยังไม่ติดลองทักข้อความก่อนนะคะ
อ่าเพราะลองเช็คดูแล้วเพราะบางคนก็ยังไม่ทัก
ก็เรามี G-Shock รุ่น ดี ดับเบิลยู ห้าพันหก เหมือนกันก็คือสี่เหลี่ยมนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวดำนะ สีขาวดำครับ
นี่
นี่แหละ
อืม
นี่นะ
ได้
รหัสคือพอพานสามแปดสี่ สองพันหนึ่งร้อยนะครับ
ห้าศูนย์แปดคืออะไรเอฟผิดแล้ว
ไปแล้วหมดแล้ว
ไม่ชอทั้งศูนย์แปดหมดไปนานแล้ว
พอพานสามแปดสี่นะสองพันหนึ่งนะหน้านี้นะครับ
สามแปดเก้าหมดแล้ว
ดำขาว
หมด
พอพันสามแปดสี่
ที่สีชมพูสวยเลย
ดีดับเบิลยู ห้าพันหกก็ตัวฮิตของมันนั่นแหละครับ
ตัวเดียวกันนั่นแหละ ฮะ
อย่างนี้
พอพันอะไรนะครับคุณพี
พอพานสามแปดสี่ครับ
มีแก้วอีกไหมคะ
แก้วหมดแล้วครับ
มันไม่มีนะ
แก้วหมดแล้วครับ
แป๊บนึงนะคะ
แก้วอะไร
แก้วสตาร์บัค
ไม่เห็นมีอ่ะพี่
ขายไปหมดแล้ว
พี่ว่าแก้วพี่อยู่มาขายดิ
พอพานสามแปดสี่เนาะ
คือแป๊บหนึ่งนะคุณพีแป๊บหนึ่งนะมันไม่มีในระบบ
มันไม่มีในระบบครับ
อันนี้ใครนี้
อันนี้ของเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยมันติดอยู่ครับพี่แก่
ใช่
มันน่าจะเป็นหลุดมา
ค่ะ
เดี๋ยวเก็บก่อน
อย่าทำหน้าใหญ่แก
อุ้ยอุ้ยโทษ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 
อ๋อเหยียบเท้าหนู
ได้ไหมครับ
อืม
แล้วหนูก็เป็นสีชมพูไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
หมดหมดแล้ว
สีฟ้า
สองตัวเท่านั้น
โอเคค่ะเดี๋ยวส่งเพิ่มให้เลยนะแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้มันได้ตัวหนึ่ง
ทุก
ขายต่อ
อ่ะเหลือ
คน
ได้เลยค่ะแป๊บหนึ่ง
ตัวนี้เหลือตัวหนึ่งปะ
พอ
อืม
ที่ผมขายดิตัวนี้เหลือตัวเดียวเนี่ย โอ้
พอพานสามแปดสี่
สีดำเนี่ยที่เอามา
ตัวสุดท้าย อะไร
สีดำ
เสื้อยืดมันรีสีดำมีไหม
อ๋อมันหลุดมาค่ะอ่ะ พอพานสามแปดสี่ค่ะพิมพ์มาได้เลยค่ะราคา
พอพานพอ
พอศูนย์เก้าหมดแล้วค่ะ
ระวังโทรศัพท์หล่นนะ
มันออฟนี่หว่า
หืมพออะไรศูนย์เก้านะ
หมดแล้ว
อะไรศูนย์เก้าหมด
พอศูนย์เก้าอะไรอ่ะ
พอพานสามแปดสี่นะครับ
สามแปดสี่นะคะ
อันนี้ใช้ได้ละ
สามแปดสี่พอพานสามแปด
สามแปดสี่
อันนั้นเหลือตัวสุดท้ายแล้วว่าเร็วพี่ตูนอ่ะ
สี่พิมพ์มาเร็ว พอพานศูนย์เก้าคืออะไรไม่มี
เดี๋ยวนะ
สองพันหนึ่งนะครับ
รองเท้าขอกาออกเหรอ
อืมหนูว่าขอ
โอเคค่ะพอพานสามแปดสี่ราคา
สองพันหนึ่งครับ
สองพันหนึ่งค่ะ พิมพ์มาได้เลยค่ะพอพานสามแปด
พอพานสาม
เอา
สี่
แปดสี่นะ
ตัวนี้นะ ตัวนี้นะ
พอพานสามแปดสี่
อืม
มันน่าจะหลุดมาจากคราวที่แล้วครับ
คุณโบทจังพิมพ์ใหม่ได้เลยค่ะ
อ่ะอืม
อ่าโอเคคุณเบตตี้ได้จ้า
หนึ่ง ตามรหัสแล้ว
สิบสามตัวปะ
หมดแล้วครับ
พอพานสามแปดสี่หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วค่ะ
ผมเก็บก่อน
หมดแล้วนะคะพอพันสามแปดสี
เดี๋ยว่นะมันมีอีกอัน